บองที่
กระบองคือ
กระบองคือของออยไฟภาษาลาว
โอ้ ของออยไฟ
อืมภาษาลาวกระบอง
เอาไปเฮ็ดหยัง
แต่นี่นี่เขาจุดไฟเนี่ยเอาขี้กระบองมาใส่เนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะไปซื้อที่นอนหวายกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาเบิงมาดูอุปกรณ์ที่ทำด้วยหวายจ้า
หนาน้อยหนาใหญ่ ตัวนี้มันสองสองสอง รถได้อยู่ได้ ตัวนี้หนาใหญ่หนาน้อย สองขนาด
แม่เขา
ก็
นี่เริ่มมาไง
ราคาไปวัด
สวยจัง
อืมน่ารักนะ
จากบาทนะเนี่ย
ยังสูงเหมือนแม่ยังงาม
อ๋อ
นั่นไงไปดูสิ
ของไก่ของไก่ ของพันแปดไม่ของพันสอง แม่แม่แม่เบิ่งคุณนี่บ่คะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวอัน
เอาแบบถือก็ใส่บ่ มาราคาแบบหวายแท้หรือหวายเที่ยง
เบิ่งก่อนเพราะว่าความว่าซื้อความตั้งใจนั่นอยากได้อันนั้นเพิ่นซื้ออันนั้น ที่นอน
โอ้ยแม่ไม่ถูกเลย
มันน้อยพอดว่าเออต้น
เอาใส่ไงวะ เอาใส่ไงวะ
เอามาบันทึก
เอาใส่ไงไม่เอา
เอาอันใหญ่แหละเนาะมันนอนสบาย
มันใหญ่มันดีอย่างมัน
อยู่บ้านใดเนาะเนี่ยเขาเอิ้นน่ะ
อันนี้เกิดของงาน
เตาถ่าน อำเภอ นิคมคำสร้อย นี่ค่ะข้าวแรง บ่รู้
มันก็ซื้อกันไม่เดี๋ยว
บ่ได้เอาตังค์มา
สองพันสองก็สองพันแปดเดี๋ยวขอลดให้ สองพันห้า พี่เหลืออีกตัวหนึ่งหุ่นตัวหนึ่ง ถ้าไปเอาตัวนั้นไหนแล้วเบิ่งอีกแน่นั่นตัวหนึ่ง
เอาเบิ่งอีกเด้อ
ตัวไหนอีก
มีสองตัวหุ่นเหลือยางละสองตัวหุ่น
เออเอาเบิ่งด้วยฮะมันสีมันซีดๆอ่ะ
ตัวนี้เป็นอะไร
มันมันมันบ่ได้
เอาตัวนั้นให้แล้วเบิ่ง
เอาตัวไหนก็เอาเบิ่ง
สองพันห้าราคาสองพันแปด
เดี๋ยวจะเบิ่งให้ก่อน
ลาคืออหยัง
ลาคือของ ของหยัง
ของหยังเนี่ยย่า
ลานี่คือหยัง ของอันนั้นได้นะเขาเอิ้นหยัง
อักอัก
อัก
โอ้ย
ลา
ตูก็ว่าบ่ถือ
อัก
อักอัก
อักคือหยัง
อักก็ไข่อักก็ไข่
อักก็ไฟ
ก็ไข่ใช่
เอามัดเขาเอกเขาโทเขาเนี่ย
อยากให้เพื่อนไม่สามบาท
พวง ก็สี่เลย
เจ็ดสิบสาม
เราเฮ็ดงานหลายแล้วก็เวลาเรา
ดูแลเด้อ
เวลาเราอันนั้นแหละเราก็เลย อันนั้น
ใช้บ่ได้มานี่อยากมานั่งอยากขี่รถเลน เลยให้หน้าให้ด้านซ้ายเป็นข้างหน้า
ตัวนั้นตัวนั้นสีหน้า
นี้มันหน่อยเนาะ
แม่น
อันนี้แหละกำลังพอดีพอได้ขยับคิงได้
เอาตัวว่างามๆมาเบิ่งด้วย
เออเอาตัวหน้า
อืม
เออตัวนี้หน้าตัวนี้ตัวแม่เพราะว่ามันลงคนละที
เอาของซีมาใส่เรื่องใหม่ เอามาใส่เรื่องใหม่นี่
อืมอันนี้ อันนี้งามอยู่เนาะ อันนี้สีมันงามอยู่
เอานอนมึงดู
นอนเบิ่ง
เรื่อย
มันนอนแค่
ๆนั่นนิ่มนี่บ่ล่ะ ดู
นอนเลย
ลูกนี่
บ่ลื่นกันดอกแม่
เอาหัวเลยไม่จะเอาหัวต่ำตัวนั้นหัวสูงตัวนี้หัวต่ำ
กระบองคือ
กระบองคือของออยไฟภาษาลาว
โอ้ ของออยไฟ
อืมภาษาลาวกระบอง
เอาไปเฮ็ดหยัง
แต่นี่นี่เขาจุดไฟเนี่ยเอาขี้กระบองมาใส่เนี่ยก็จุดไฟ
เอาไปใต้ไฟหรือว่าไป
ก่อไฟ ขี้กระบองก่อไฟ
อืมเทละน้อย
ของลาวน่ะของลาวนะเนี่ย ของลาว
ตัดเอาเทละหน่อยใช่ไหม
เออตัดเอาทีละหน่อยแล้วก็ไปจุดไฟ
อ๋อ อืมอืมอืม
เขาเรียกขี้กระบอง
มันนอนแค่ไหน
มันนั่นนิ่มอยู่บ่ล่ะ
นุ่ม
ยังโจ้
นอนลูกลูกดีได้นอน